ขาดแล้ว
นั่นเล็ก
นัว อ๋อขาดตั้งเบอร์ที่เล็กนู่นเร็ว ขาดแล้ว อ๋อยังลืมไหม ไปลายตัดไป
นี่นะว่าไม้ที่
นั่นไม้ที่ อ๋ออันน่ะ ต้องให้หน้าพระเอกกัน ขาดเร็ว ไม่ได้ทื่อเล็กมันเร็วๆเกี่ยว เอาดิดึงมาไกลออกเอาดิเอาดิ
โอ้ย แบบนี้เลย
เอ้ย ลายไปตั้งนู่น ไปตัดโต๊ะเอง
ลงไปเลยคิดเลย
นู่นตั้งตรงนี้ตั้งนี้เอามาแต่งตอนนี้ลา
เออตอนนี้ตอนนี้
ถือเล็กไปเลยเร็ว อ๋อนี่แดงมันเต็ดเมียนเลย หาเหลี่ยมก่อนนะ อ่ะเด้ย อ่ะเด้ย
เพลงมาเซ่ที่ก็ตีอะครับ หมดแดง
นี่หมดไม้วันนี้รอยเลือดไหลนี่
น่าว่า เลือกกันมากี่ต้นกับ
เอาอย่างไม้นะนี่ลายนึง แต่นั้นก็อย่างเราอ่ะอย่างมา นั่นก็ชุกเก๋
ไม่หมดตัวนี้ ข้าวโซนนี่นะ ตอนนี้ชุก
แดงเลยมาเลย
ข้างบนไม่ชุกมันชุกไม่หมดนะ
ซึ่งกำปือไว้เราต่อไป มันแดงไงแต่ว่านี่
แต่นี่มันไม่ชุกในส่วนหมากันอีก
ไว้เราต่อไปกันเหมาลายนี่
มุมนี้ไหมเรามุมนี้
ไม่เอาห้าเยี่ยมเลยเอง ไม่คาดบนนั้นไม่คาด
อ๋อ
หาหน้าคาดเลย ผ้าลังอย่า พวกเจ้าของสวน ให้เล็กนูทีเลยแค่คาดเลย ในเล็กนูเลย อะไรตีเจ้าฮิตนึง พอพิษเลี่ยมไล่ที่เนาะ ดูเลี่ยมอยู่ตาดี อะไร อ๋อ เลี่ยมอยู่ตาดี
อยู่ล่างนู่นเนาะ
เออ อ๋อเดี๋ยวท้ายไม่ลาปิดนี่ก่อนตัดต่ออีก
นี่กลับไปนี่ <laughs> ดอกถูกต้นกับน้อง ดอกถูกต้นกับนี่นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อนๆนี่กับ เต็มระบบไปทุกต้นเลย นี่ครับไม่ใช่ว่าเลือกท้ายเพื่อนๆเลย สปริงแบ็กกับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ